สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm นะคะ วันนี้ Am farm จะพามาชมบรรยากาศคอกหมูยามบ่ายนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ฝนตกโปรยปลายทั้งวันนะคะ นี่ก็เพิ่งจะขาดเม็ดนะคะ วันนี้มีโอกาสเจอเพื่อนบ้านฟาร์มไม่ใกล้ไม่ไกลกันนี่แหละนะคะ เจอปัญหาหมูท้องเสียนะคะ ทำยังไงก็ไม่หายนะคะ วันนี้แอมก็เลยจะมาพูดเรื่องท้องเสียต่อจากคลิปก่อน ที่เคยลงไว้ก่อนหน้านี้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าหมูท้องเสียทำยังไงก็ไม่หายนะคะ กล้วยดิบก็แล้วนะ ยาผสมอาหารก็แล้ว ล่าสุดนะคะ ยาฉีดนะ ฉีดไปแล้วก็ยังไม่ได้ผลนะคะ ยังไม่หาย อันนี้ถ่ายจนผอม ซีดผอมหมดแล้วนะคะ ตัวก็โตไม่เท่ากันนะคะ จะไม่เกิดปัญหาหมูแตกไซส์นะคะ บางตัวก็โต บางตัวที่ท้องเสียก็จะผอมแห้งแรงน้อยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ปัญหาหมูท้องเสียมันมีด้วยกันหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นติดเชื้ออีโคไล ท้องเสียจากโรคระบาด PED นะคะ พวกโรคบิด หรือแม้แต่ปัจจัยภายนอกจากการจัดการคอกของเราเองนะคะ จำพวกคอกชื้น พวกขาดน้ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทำให้หมูท้องเสียได้นะคะ เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยโรคของเราจะต้องแม่นยำนะคะ การรักษาจึงจะได้ผลนะคะ อย่างถ้าท้องเสียจากอีโคไลเนี่ย ถ้าใช้ยาเอนโรก็อาจจะได้ผล แต่ว่าถ้าท้องเสียจากโรคบิดเนี่ยนะคะ ก็จะใช้อีกตัวหนึ่งพวกไทอะมูลิน ฮาควินอน อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดจากไวรัสพวก PED จะค่อนข้างที่จะรักษายากนะคะ มันไม่มียารักษาเฉพาะนะคะ พวกนี้มันจะต้องรักษาไปตามอาการนะคะ อาการของที่ติดไวรัส PED นี่ก็จะประมาณว่าเป็นขี้หมูจะถ่ายเหลืองนะคะ จะเป็นสีเหลืองแทะแกมเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้จะต้องถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องตามหมอแล้วแหละนะคะทุกคน เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีความรู้เฉพาะทางในด้านนี้นะคะ เพราะว่าโรคนี้มันไม่มียารักษาจริงๆนะคะ แล้วก็มันค่อนข้างที่อันตรายด้วยนะคะ ค่ะก็ยาแต่ละตัวมันก็จะรักษา อาการแต่ละอาการแต่ละสาเหตุไม่เหมือนกันมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราฉีดยาแล้วถึงไม่หายสักทีนะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าเราวิเคราะห์ได้ตรงจุดไหมนะคะ ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ